โอเค Secret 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 เห็นแล้วเหรอ หยิบมาเร็วหยิบมาเร็ว โอ้ยมันเป็นแค่
ตัวอะไรอ่ะ
บนหัว ตัวไหนอ่ะ ดูข้างกล่องได้ไหม ดูข้างกล่องสีตัวไหนมีหัวเป็ดไหม
เออหันข้างกล่องมาดูให้ถ่ายด้วยหันข้างกล่องมาถ่ายด้วยเดี๋ยวจับตั้งอ๋อ
ตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ น่ารัก
ใช่เหรอ
สีส้มด้วย
น่ารัก ใช่หนูว่าใช่นะ แกะไหมแกะเลย
อ๋อ
แกะแกะแกะ
ดำน้
ตามน้ำ โอเค เอาการ์ดหลบก่อน เอาการ์ดหลบก่อน ป้าบ ว้าว
ว้า
โอ้ดูหน้าน้องด
ว
สุดิ ท้ายสุนทรีก็มีของแท้สักทีห้อยของปลอมมาตั้งนาน
มองตาม
พูดเสียงดัง ดูหน้าเลยหน้ากวนโอยมากอ่ะหน้ากวนโอยมากอ่ะ
ใช่ใช่
ยังตั้งไม่ได้
ตั้งได้แหละไหมอะ
ไม่ได้
ทำไมมันต้องตั้งได้สิ